ถ้าพูดถึงแบรนด์นาฬิกาที่มีนวัตกรรมโดดเด่นที่สุดนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ได้รับรางวัลจากเวทีต่างๆ มากที่สุดในโลกเนี่ยเราคงต้องพูดถึงนาฬิกาที่มีอายุกว่า 189 ปีจากสวิตเซอร์แลนด์ที่ชื่อว่า Longines ครับ แต่ประวัติที่ไปที่มาของแบรนด์นี้เป็นยังไงทำไมถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนาฬิกาที่มีประสิทธิภาพหรูหราและมาคู่กับนวัตกรรม ทั้งหมดนี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ จุดเริ่มต้นของประวัติอันยาวนานของแบรนด์Longines นะครับก็น่าจะต้องย้อนกลับไปในสมัยก่อนครับในวันที่ 15 เมษายนปี 1809 ผู้ชายที่มีชื่อว่าออกุสอาคาซิสนะครับเกิดขึ้นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์จนเมื่อเขาอายุได้ 23 ปีครับในปี 1932 เนี่ยเขาได้รวมตัวกับเพื่อนนะครับเพื่อที่จะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง โดยธุรกิจที่เขาทำนั้นนะครับก็คือรวมตัวกับเพื่อนที่เป็นช่างทำนาฬิกาอีก 2 คน เพื่อก่อตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนนาฬิกาครับที่ชื่อว่า Agassiz Co นะครับผลิตนาฬิกาแล้วก็ชิ้นส่วนนาฬิกาเนี่ยขายให้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับซึ่งเรื่องราวของโรงงานผลิตชิ้นส่วนนาฬิกาแห่งนี้ก็ดำเนินเรื่อยมาหลายรุ่นนะครับจนกระทั่งรุ่นหลานของเขาครับที่มีชื่อว่าเออร์เนสต์ฟานซิลงเนี่ยเป็นคนที่มีความหลงใหลในเรื่องของนาฬิกามากๆนะครับจนเริ่มมีความคิดว่าที่จริงแล้วผลิตชิ้นส่วนนาฬิกาอย่างเดียวเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าอยากจะผลิตนาฬิกาออกแบบกลไกของนาฬิกาเนี่ยให้เป็นของตัวเองขึ้นมาเป็นนาฬิกาของตัวเองจริงๆครับจึงเป็นที่มานะครับของการตั้งโรงงานที่อยู่บนหุบเขาริมแม่น้ำที่เขาบอกว่ามีทุ่งหญ้าทอดยาวเนี่ยหรือว่าที่หลายๆคนนะครับเรียกกันว่า Longines ซึ่งนั่นเองคือจุดเริ่มต้นนะครับของนิยามนาฬิกาของ Longines ที่ถูกกล่าวถึงว่าเชี่ยวชาญในการผลิตนาฬิกาที่สง่างามและทรงประสิทธิภาพที่สืบทอดมาอย่างยาวนานครับโดยจุดเริ่มต้นนาฬิกาเรือนแรกของ Longines แท้ๆเลยเนี่ยนะครับก็คือตอนที่ Longines ได้ออกแบบแล้วก็ผลิตนาฬิการุ่นแรกในปีคศ 1867 ครับภายใต้เลข serial number 335 ซึ่งในครั้งนั้นเองนะครับมีการออกแบบโลโก้ของ Longines เนี่ยให้เป็นรูปนาฬิกาทรายติดปีกครับซึ่งโลโก้นั้นเองเนี่ยก็ได้ปรากฏให้โลกเห็นเป็นครั้งแรกนะครับในนาฬิการุ่นนี้นี่แหละโดยในยุคแรกนะครับนาฬิกาของ Longines เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ผลิตออกมาเป็นนาฬิกาห้อยติดกระเป๋าที่แข็งแรงนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Pocket Watch จนได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมาก่อนนะครับโดยเหตุการณ์ที่ทำให้ Longines เป็นที่รู้จักในระดับโลกเนี่ยก็คือในปี 1990 ครับที่ Longines เนี่ยได้ติดตั้งกลไกที่เรียกว่าโครโนมิเตอร์นะครับลงไปในนาฬิกาที่มีชื่อรุ่นว่า La Renommée ครับมาถึงตรงนี้ผมขยายความคำว่าโครโนมิเตอร์ให้ฟังนิดหนึ่งนะครับก็คือปกติเนี่ยเราอาจจะเห็นคำว่าโครโนมิเตอร์บนหน้าปัดของนาฬิกาบ้างนะครับก็ต้องเล่าว่าจริงๆตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 เป็นต้นมาเนี่ยคนเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องความเที่ยงตรงของนาฬิกามากขึ้นคือในสมัยก่อนเนี่ยนาฬิกาก็จะมีกลไกที่หลากหลายใช่ไหมครับบางเรือนเดินช้าเดินเร็วมีหลายยี่ห้อหลายผู้ผลิตต่างๆเต็มไปหมดผู้คนในสมัยนั้นเนี่ยเวลาที่เดินทางไปไหนมาไหนก็จะพกนาฬิกาติดตัวส่วนเวลาเดินทางไปที่เมืองไหนเขาก็จะมีหอนาฬิกาประจำเมืองนะครับเราก็จะเอานาฬิกาของเราขึ้นมาแล้วก็จูนให้ตรงกับหอนาฬิกาว่าตอนนี้นาฬิกาของเราเดินเร็วไปหรือว่าช้าไปก็จะพยายามต้องปรับให้ได้ตรงกับนาฬิกาของเมืองมากที่สุดนั่นคือนาฬิกาในสมัยก่อนนะครับที่นาฬิกาเนี่ยไม่ได้มีความเที่ยงตรงเท่ากันในทุกๆยี่ห้อก็เลยเป็นที่มานะครับที่ในสมัยนั้นเนี่ยก็ได้มีหน่วยงานอิสระต่างๆครับเข้ามามีบทบาทในการทดสอบความเที่ยงตรงของนาฬิกาซึ่ง Longines เองเนี่ยก็ได้ส่งนาฬิกาเข้าไปทดสอบกับสถาบันเหล่านี้เนี่ยให้ทดสอบความเที่ยงตรงในระดับโครโนมิเตอร์เนี่ยแล้วก็ผ่านมาด้วยความภาคภูมิใจมาอย่างยาวนานนะครับอย่างเช่นหน่วยงานอิสระเหล่านี้ที่เราอาจจะเคยคุ้นหูกันบ้างนะครับนั่นก็คือการทดสอบโดยองค์กรอิสระที่มีชื่อว่า Swiss Official Chronometer Testing Institute ครับหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ COSC นั่นเองสถาบันนี้ก็ได้เข้ามาทดสอบนะครับแล้วก็ได้มอบสัญลักษณ์แห่งความเที่ยงตรงเนี่ยให้กับนาฬิกาของ Longines เช่นกันซึ่ง Longines เองก็ได้ส่งนาฬิกาโครโนมิเตอร์เนี่ยไปทดสอบหลายรูปแบบนะครับทั้งในการเดินทางที่ผาดโผนนะครับซึ่งก็ต้องมีการทดสอบทั้งสถานการณ์ต่างๆอุณหภูมิความชื้นนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ในการทดสอบครับจึงเรียกได้ว่า Longines เนี่ยเป็นแบรนด์นาฬิกาที่มีการสร้างสรรค์นาฬิกานะครับที่ให้ความเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำในระดับสูงสุดเลยจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์นาฬิกาที่กวาดรางวัลมามากที่สุดในโลกนั่นเองส่วนจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Longines นะครับนั่นก็คือในศตวรรษที่ 19 ครับตอนนั้น Longines ได้ออกแบบนาฬิการุ่นหนึ่งขึ้นมาครับเป็นนาฬิกาที่ออกแบบมาให้สุภาพสตรีใส่โดยออกแบบตัวเรือนเป็นสีทองนะครับแล้วก็ออกแบบมาให้อยู่บนข้อมือของคนได้นั่นก็คืออะไรฮะนาฬิกาข้อมือที่เอาไปสวมใส่บริเวณข้อมือของเรานี่เองจนทำให้กลายเป็นนาฬิกาที่เป็นทั้งเครื่องประดับนะครับและช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับสตรีที่สวมใส่ครับจนโดดเด่นมากๆในสมัยนั้นโดยหลังจากนั้น Longines เองนะครับก็ยังได้พัฒนานาฬิการุ่นต่างๆเนี่ยให้ออกแบบมาตอบโจทย์ผู้บริโภคในกลุ่มต่างๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในปี 1935 ครับได้พัฒนานาฬิกา Longines Type A7 ซึ่งเป็นรุ่นที่มีหน้าปัดเอียงเป็นรุ่นที่มีทั้งความสวยงาม แล้วก็ตอบโจทย์คนใช้ ซึ่งก็คือทหารอากาศในยุคนั้นใส่ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ เพราะว่ามาเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการใช้งานจับเวลาและอ่านค่าเวลาของนักบินเนี่ยโดยไม่ต้องปล่อยมือออกจากคันบังคับเครื่องบินนั่นเอง
ก็เลยเป็นรุ่นที่ทั้งสวยงามนะครับแล้วก็ตอบโจทย์คนใช้ในสมัยนั้นซึ่งก็คือทหารเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยพอเข้ามาสู่ศตวรรษที่ 20 นะครับ Longines ก็ยังได้พัฒนานวัตกรรมต่างๆเนี่ยให้ต่อยอดมาจากนาฬิกาที่มีความทนทานที่ถูกพัฒนามาตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 ก็เอากลไกที่ตัวเองบุกเบิกมาตั้งแต่สมัยนั้นครับมาพัฒนาต่อยอด ก็เลยเป็นนาฬิกาที่มีความแม่นยำในระดับสากลนะครับแล้วก็ถูกเลือกให้เป็นนาฬิกาที่ถูกนำไปใช้ตัดสินในงานแข่งกีฬาต่างๆระดับโลกมาแล้วหลายรายการครับส่วนคำขวัญของ Longines ที่บอกว่า Elegant is an attitude เนี่ยที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมานะครับก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากปีคศ 1999 นะครับซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ยบริษัทได้ประกาศเปลี่ยนคำขวัญของตัวเองอย่างเป็นทางการเพื่อให้สะท้อนถึงสิ่งที่ตัวเองทำมาครับ Elegant is an attitude นั่นก็คือความสง่างามเป็นทัศนคติ ซึ่งก็สะท้อนมาจากสิ่งที่ผ่านมาของบริษัทนะครับนั่นก็คือความมุ่งมั่นที่จะทำนาฬิกาให้ออกมาสวยงามสง่างามที่สุดแต่ต้องตอบโจทย์ผู้บริโภคที่มีความต้องการเปลี่ยนไปในทุกยุคทุกสมัยนั่นเองครับส่วนนาฬิการุ่นที่เป็นรุ่นขายดีที่สุดของ Longines ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือ Hydro Conquest Longines Master Collection Longines Prima Luna และก็สุดท้ายก็คือ Longines Dolce Vita ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ได้รับความนิยมนะครับนั่นก็คือเรื่องของความคุ้มค่ากับราคาเมื่อเทียบกับฟังก์ชันของ Longines นั่นเอง โดยในปัจจุบัน Longines ก็ได้มีหัวเรือใหญ่คนใหม่นะครับที่มีชื่อว่าแมทธิอัส เบรชันมานั่งเป็นประธานกรรมการบริหารนะครับโดยรูปแบบการดำเนินธุรกิจใหม่ครับคือเข้าบุกตลาดออนไลน์และอีคอมเมิร์ซตอบโจทย์ความต้องการและความสะดวกสบายให้แก่ผู้บริโภคนะครับแต่ยังคงไม่ทิ้งจุดยืนที่เป็นแก่นแท้ของ Longines ไม่ว่าเรื่องนาฬิกาสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่มีดีไซน์สง่างาม ประสิทธิภาพของการทำงานและก็ราคาที่เข้าถึงได้ครับส่วนในประเทศไทยเอง Longines ก็ได้เข้ามาทำการตลาดในสักระยะหนึ่งแล้วนะครับโดยมี
มาริโอ เมาเลอร์
เป็น Friend of Longines และในปี 2021 เองก็ได้เปิดตัวก้าวสุภัสราธนชาตินะครับในฐานะ Friend of Longines ผู้หญิงคนแรกของประเทศไทย เพื่อให้นาฬิกา Longines เนี่ยเป็นทางเลือกนะครับเมื่อพูดถึงนาฬิกาทั้งสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรี และล่าสุดก็ได้ประกาศสำคัญนะครับนั่นก็คือขยายระยะเวลาการรับประกันนาฬิกาที่เป็น Automatic Model ทุกรุ่นจาก 2 ปีเป็น 5 ปีสำหรับคนที่ซื้อนาฬิกาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2564 เป็นต้นมาครับส่วนใครที่สนใจนะครับก็เข้าไปดูประวัติทุกรุ่นของ Longines ได้เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ให้ใน top comment ครับทั้งหมดนี้ก็คือประวัติและก็เรื่องราวของแบรนด์นาฬิกาที่มีชื่อว่า Longines นะครับนาฬิกาที่มีสัญลักษณ์โลโก้เป็นนาฬิกาทรายติดปีกนะครับที่หลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันสำหรับในตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและเหมือนเดิมนะครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอยากให้แชร์เรื่องไหนให้ฟังอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ